โอเคนะครับ เรามาดูวิธีการปรับเครื่องสายของเจ้า Yamaha PSR 550 540 นะครับ จะใช้ลักษณะเดียวกันนะครับ ถ้าเกิด เราอยากจะเปลี่ยนกลองเปลี่ยนเครื่องสายต่างๆในแต่ละจังหวะนะครับ ก็สามารถเข้ามาทำได้เลือกจังหวะมาแล้ว อันนี้ผมเลือกจังหวะ สามช่านะครับมานะครับ กดฟังดูนะครับผม กดเล่นครับ ครับ ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนเครื่องสายต่างๆ ให้มากดคำว่า voice change ตัวนี้นะครับ กดหนึ่งครั้งให้ไฟสีแดงมันขึ้นเนาะ หรือจะแล้วก็ ทีนี้มันจะโชว์มาเลยครับ เบอร์แรกจะเป็นกลองอะไรที่มันใช้อยู่นะครับ ในแต่ละเบอร์นะครับเห็นไหมครับเนี่ยผมก็กดมาฮะ สังเกตว่าจุดไข่ปลากลองจะเป็นเบอร์ 9 กับเบอร์ 10 นะฮะ มันจะมีกี่ track มันก็จะโชว์เราประมาณนี้ จังหวะนี้มีอยู่ 4 track นะครับนะครับ เราก็มากดดูนะครับนี่ครับ อันนี้เป็นกีตาร์นะครับนี่ ตัวเบอร์ 14 นี่เป็นเบสนะครับเราก็รู้ละ ทีนี้ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเบสเปลี่ยนอะไรเราก็ นี่ครับเครื่องหมายบวกลบอยู่ตรงมุมขวานะครับ กดได้เลยนะครับ แต่ว่ากดฟังไว้ด้วยเลยครับ กดฟังไว้เลยครับ อันดับแรกผมจะเปลี่ยนเบสก่อนนะฮะเปลี่ยนเบส นะก็กดมาที่เบสนะครับ มันบอกแล้วครับ pad 85เบส นะครับมันจะเปลี่ยนได้ เอาเป็นว่าผมเอาเบสเบอร์นี้แล้วกันนะฮะ เอา pick เบสแล้วก็ มันนุ่มๆหน่อย มี acoustic bass นะ ผมได้ acoustic bass นะฮะ ต่อไปผมมากดหมายเลข 12 นะครับ เป็นกีตาร์โคนะฮะ ผมลองฟังดู กดคอร์ดเลยฮะ แล้วก็ฟังดู ผมชอบแบบนี้แหละ ไล่มาเลยครับ ไม่ต้องหยุดก็ได้ครับ มาดูที่กลองฮะ เปลี่ยนได้ไหมครับ นะครับ มันจะเปลี่ยนให้เราได้ ลองรัวดูครับ สมมติว่า ได้หมดแล้วแต่ทีนี้เสียงกีตาร์มันดังไปเราอยากจะ ผ่อนให้มันลงมาหน่อยนะครับ หรือทุกเสียงเราสามารถผ่อนได้ครับ ก็ผ่อนเพิ่มก็ได้ครับ ก็กดที่มิกเซอร์ตัวนี้นะครับนี่ครับมิกเซอร์ที่นิ้วชี้ผมนะ เห็นไหมครับว่า volume มันจะบอก volume กับ channel ไว้นะฮะแล้วก็กดฟังอีกครับ มาดูที่เบอร์ 12 นะครับ ปั๊บนะครับ หมุนบวกลบลงเลยครับนี่ฮะ นะครับเสียงเริ่มเบาลงแล้ว หรือจะหมุนวงล้อ dial ตัวนี้ก็ได้นะฮะนี่นะครับ อันนี้ผมกดให้ดูนะฮะ ได้60นะครับผม มาดูที่กลองครับกลอง100เพิ่มเป็น120ไหม110แล้วกันนะฮะ snare 84เพิ่มเป็น100เบสนะครับ เบส100พอดีโอเคแล้วแต่เราชอบเลยฮะ เมื่อเป็นที่ถูกอกถูกใจแล้วเราก็จะเอามา mem ไว้ใน4ปุ่มนี้ก็คือ Registry Memory Bank นะครับ เราก็สามารถที่จะกดฟังว่าเราจะไปที่ปุ่มไหนผมจะไว้ที่หมายเลข3เนาะ หมายเลข3ผมก็จะกดนี่แหละครับ Register นะครับปุ่มนี้นะครับแช่ไว้นะครับตามด้วยหมายเลข3นะครับปั๊บแล้วสังเกตหน้าจอจะคิดว่า Memorize นะฮะนี่นะครับแสดงว่าเมมเรียบร้อยแล้ว อยู่ในหมายเลข3นะครับลองกดฟีดฟังดูนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้นะเปลี่ยนแล้วนะฮะเปลี่ยนแล้ว กดฟิตเปลี่ยนมาหมายเลข3เห็นไหมครับแล้วก็เปิดไฟฟิชนะฮะ ก็แสดงว่าที่เรา edit ตัวสไตล์เมื่อกี้เข้ามาอยู่ใน Regis หมายเลข3เรียบร้อยแล้วนะครับผม ง่ายๆนะครับอันนี้คือวิธีการง่ายๆแต่ถ้าใครอยากจะไปแก้ไข edit ก็มาปุ่ม Record อีกนะฮะซึ่งมันจะลึกไปอีกนะครับผมก็ จะค่อยอธิบายไปในครั้งหน้านะครับถ้าไม่ขายไปซะก่อนนะฮะนี่นะครับมันจะมีคำว่า Record Style นะฮะ รุ่นนี้ดีนะครับไฟหลายสีนะฮะ ดูแล้วสนุกตาดีนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นปุ่มกับการแก้ไข Record Edit Style นะครับมันจะบอกมาหมดนะครับนี่ฮะ ในแต่ละจังหวะนะฮะ นี่ครับแก้ไขแล้วก็เคาะได้นะฮะรุ่นนี้นะครับไม่กระจอกเลยนะครับ เป็นรุ่นที่ฮิตแล้วก็นิยมกันในสมัยก่อนเดี๋ยวนี้ก็ยังฮิตอยู่นะครับหาเล่นกันอยู่นะครับผม โอเคครับพอคร่าวๆนะครับสำหรับ การใช้งานแก้ไขสไตล์ของ Yamaha PSR 550 สำหรับค่ำคืนนี้นะครับสนใจอยากจะได้รุ่นนี้ไว้ครอบครองหรือไว้เล่นไว้ฝึก นะครับ กิ่งกลางมาเลยนะครับเปลี่ยนเป็น USB ให้แล้วนะครับเห็นไหมครับแก้ไขอะไรสบายๆนะครับไม่ต้องหาแผ่นนี่มันเหนื่อยแล้วนะฮะ โทรมาได้ครับ 065-112-5849 บ้านดนตรีคีย์บอร์ดครับผม ขอบคุณครับผม